สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนิงก็จะพาไป บริจาคของนะคะที่ตู้รับบริจาคของมือสอง ที่เยอรมันเนี่ยเขาก็จะมีตู้เนี่ยอยู่ตามจุดต่างๆใกล้ๆกับถังขยะหรือไม่ก็อยู่โดดเดี่ยวของเขานะคะมันจะเป็นตู้สีส้มๆนะคะตอนนี้ก็ออกเดินทางมาแล้วนะคะเออสิ่งที่หนิงเอามาให้บริจาคเนี่ยก็คือ เป็นรองเท้านะคะซึ่งซื้อมาจากที่เมืองไทยนะคะก็คือซื้อมาด้วยความไม่รู้ว่าเออรองเท้าที่มีขนเนี่ย มันจะต้องซื้อเผื่อไซส์ปรากฏว่านี่ก็คือใส่ไม่ได้ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะจอดรถก่อนมองหาตู้สีส้มๆนะคะนี่เห็นไหม เจอแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นของมือสองของมือหนึ่งก็ได้แต่ต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะคะเพื่อที่เขาจะได้นำไปให้ผู้อื่นได้ใช้ต่อมาถึงแล้วนี่สัญลักษณ์ของเขา ดูได้นะคะเสื้อรองเท้ากระเป๋ากางเกง อะไรก็แล้วแต่ และดูดิฉันหาที่เปิดไม่เจอค่ะ แต่พอเปิดปุ๊บ ของเกือบหล่นค่ะ <laughs> ก็หยอดลงไปแล้วก็ปิดตู้เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวดีมาก